ขณะเดียวกันทางสปสช.ก็ย้ำประชาชนกลุ่มเสี่ยงไปตรวจรักษาโควิด สิบเก้า ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐหรือเอกชนถ้าถูกเรียกเก็บเงิน ก็จะให้มีการร้องเรียนได้ที่สายด่วน หนึ่งสามสามศูนย์ ต่อ หนึ่งสอง ทันทีได้ด้วยนะครับเรื่องนี้ทางนายแพทย์จเด็จธรรมทัตอารีเลขาธิการสปสช.ได้กล่าวในรายการรวมใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า ที่ทำเนียบรัฐบาลย้ำว่าประชาชนกลุ่มเสี่ยงครับไปตรวจหรือรักษาโควิด สิบเก้า ไม่ว่าจะเป็นที่โรงพยาบาลรัฐหรือโรงพยาบาลเอกชนนะฮะสามารถรับบริการได้ฟรีครับซึ่งการตรวจรักษานั้นจะมีรายการค่าใช้จ่ายที่สปสช.จ่ายให้กว่า สามพันแปดร้อย รายการเช่นค่าห้องค่าอาหารค่ายาค่าแพทย์รายการเหล่านี้มีการตกลงกับโรงพยาบาลเอกชนทั้งหมดแล้วสามารถเบิกได้หมดครับโรงพยาบาลเอกชนไม่จำเป็นต้องเก็บกับประชาชนเฉลี่ยผู้ป่วยอาการน้อยเนี่ยค่าใช้จ่ายประมาณ หนึ่งแสน บาทนะครับผู้ป่วยรุนแรงค่าใช้จ่าย แปดแสน ถึง หนึ่งล้านก็เคยมีเพราะอยู่ในกติกาที่ตกลงกันไว้ นายแพทย์จเด็จยังกล่าวถึงกรณีที่มีค่าใช้จ่ายที่ไม่มีในรายการที่กำหนดโรงพยาบาลเอกชนก็สามารถที่จะทำเสนอมายังกรมสนับสนุนบริการสุขภาพหรือสบสเพื่อพิจารณาเพิ่มรายการให้ได้นะครับแล้วสปสช.ก็จะจ่ายเงินคืนให้ที่ผ่านมามีแบบนี้แล้วประมาณ สามถึงสี่ ครั้งแล้วนะครับเช่นผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ไตวายจำเป็นต้องใช้เครื่องล้างไตเป็นพิเศษซึ่งไม่มีในรายการจ่ายของสปสช.โรงพยาบาลเอกชนก็สามารถเสนอมาที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพได้ครับ สำหรับเรื่องร้องเรียนส่วนมากจะเป็นกรณีที่โรงพยาบาลเอกชนเรียกเก็บเกินอัตราที่กำหนด เรียกเก็บค่ารักษาหลายแสนบาทหรือเป็นความเข้าใจผิดเช่นเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงตรวจคัดกรองแล้วถูกเก็บเงินนะฮะ แล้วถ้าคุณผู้ชมพบเจอการกระทำแบบนี้นะครับแจ้งได้ที่สายด่วน หนึ่งสามสามศูนย์ กด หนึ่งสอง จะมีเจ้าหน้าที่รับเรื่องร้องเรียนโดยตรงเพื่อให้ตรวจสอบและก็ประสานให้โรงพยาบาลคืนเงินให้ครับ